จิตยึดกับจิตปล่อยวาง ถาม อยากปล่อยวางได้ต้องเริ่มจากอะไร ตอบ ต้องเริ่มจากความเข้าใจ เพราะว่าหากไม่เข้าใจธรรมชาติของจิตแล้ว มันก็จะไม่มีลำดับการปฏิบัติที่จะถูกฝาถูกตัว ส่วนใหญ่จะไปเริ่มกันจากอุบายนะ ให้คิดอย่างโน้น ให้ทำอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับการปลอบประโลมชั่วครั้งชั่วคราว แต่ถ้าหากว่าเราทำความเข้าใจว่าทั้งหลายทั้งปวง มันมีแค่จิตยึดกับจิตปล่อย มีอยู่แค่สองอย่างนี้ เราก็จะได้แนวทางการปฏิบัติที่เป็นสากล ใช้ได้ตลอดชีวิตที่เหลือนะ หลังจากที่เราเข้าใจได้แล้วว่าจิตมีแต่ยึดกับปล่อย เราก็ตั้งคำถาม ตั้งโจทย์ว่า ทำอย่างไรจิตถึงจะมีอาการปล่อย มีอาการคลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า อนิจจสัญญาหรือความเห็นว่าไม่เที่ยง สามารถครอบงำความสุขความทุกข์ทั้งปวง หรือแม้กระทั่งอุปาทานสำคัญมั่นหมายผิดๆ คือพูดง่ายๆว่าอาการยึดมั่นถือมั่น จะสู้อาการเห็นความไม่เที่ยงไม่ได้ ถ้าจิตเห็นอยู่ ถ้าจิตจดจ่อเห็นความไม่เที่ยง ไม่เท่าเดิม ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็แล้วแต่มันจะคลายออก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราสังเกตอยู่ว่าเรามีความทุกข์ เรามีความอึดอัดในนาทีนี้ สมมุติว่าบอกตัวเองว่ายึดมาก ทุกข์มาก ลองสังเกตนึกขึ้นมาเล่นๆดูว่า นาทีต่อไปมันยึดเท่าเดิม มันทุกข์เท่าเดิม หรือว่ามันน้อยลง การที่เราค่อยๆเห็นไปทีละนิดทีละนิด สังเกตเข้ามาว่าอาการยึด อาการแน่น อาการเค้น อาการเหมือนกับโศกเศร้า อยากคร่ำครวญ หรือว่าอยากที่จะรินน้ำตาออกมา มันมีไม่เท่าเดิม ในแต่ละนาที เราจะค่อยๆเกิดปัญญา ตัวปัญญาที่เห็นว่ามันไม่เที่ยง จะทำให้จิตเกิดอาการคลาย คือมันจะรู้ขึ้นมาเองว่ากำอยู่ เหมือนมือกำอะไรเปล่าๆเนี่ย เป็นอาการอย่างหนึ่ง แล้วพอกำไปแล้ว เออ ของที่กำอยู่มันไม่เที่ยง มันเหมือนกับกำก้อนอะไรที่มันเปลี่ยนรูปได้ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วจะกำไปทำไม มันก็จะมีอาการเหมือนกับปล่อยมือ คลายมือออกมาตามธรรมชาติ ธรรมดาของจิตที่ฉลาดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขอให้ลองดูก็แล้วกัน แค่ลองแค่นี้แหละ สังเกตความยึดนะ ว่ามันมากหรือว่ามันน้อย ถ้าสังเกตเป็นนาทีได้ ก็สามารถจะสังเกตเป็นลมหายใจได้ แต่ละลมหายใจเนี่ยความยึดไม่เท่ากันนะครับ ดังตฤณ